สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าสวนหลังบ้านกันต่อ ตรงนี้มีต้นดอกพุดด้วยนะคะ เราปลูกดอกพุดด้วย เก็บไว้ร้อยมาลัย นู่นเดี๋ยวจะพาไปชมแปลงดาวเรือง แต่ลงไม่เยอะนะคะ พื้นที่มี พื้นที่มีไม่เยอะแล้วก็ลงตามกำลังของเรา นี่ ที่บอกว่าจะพามาดู นี่เพิ่งลงไปได้สองวัน ตรงนู้นก็จะเป็นแปลงผักของน้อง ฝั่งนู้นก็จะมีเล้าไก่ เดี๋ยววันหลังจะพาไปชมเล้าไก่ ไก่ไข่ วันนี้ดูแปลงดาวเรืองกันก่อน นี่เพิ่งลงได้สองวัน เห็นไหมคะ ทำเป็นน้ำหยด ทำเพราะชอบ เราปลูกไว้พอออกดอกแล้วก็เก็บไปมัดดอกไม้ไปร้อยมาลัย ส่งลูกค้า นี่ค่ะ วันนี้ วันนี้วันที่หก ดูนะว่าอีกเดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะพามาชมใหม่ ว่ามันต้นมันจะยาวขนาดไหนบางต้นมันก็รอด บางต้นมันก็ไม่รอดนะคะ เพราะว่าบางต้นมันเขาส่งขนส่งมามันก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง ถ้าต้นเล็กมากมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าต้นมันต้นกล้ามันพอดีพอดีมันก็จะงาม ก็ต้องดูแลรักษากันไปเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งจะพามาชมต่อนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ